สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เราเรามามาที่ทะเล ใกล้ๆโตเกียว จากโตเกียวถึงที่นี่ร้อยกิโลเมตรครับ ตอนนี้เราตกปูครับ ครับอะไรนะอะไรบาบาร์บีคิวด้วยนะ ครับคนนี้คนนี้ผู้อ่านผู้อ่านชื่อคุณสัง ครับอะไรอะนะ สวัสดีเจ้า
อันนี้ครับ
ครับ
อันนี้มีข้างใน มีไข่ข้างใน
โอ
ไข่ปูโออิชิมากวันนี้
้ โอ้มิใช่มิใช่ วันนี้ตกปูเยอะ โซ แบบนี้ อี ฮิฮ
อืมดูนะครับ
ิ
พิเศษ
อร่อยมากที่สุดครับ สวัสดีเจ้า